โอ้ พี่ครับดี นี่บรรยากาศริมคลองหลาดปากนังนะครับ บรรยากาศริมคลองหลาดปากนัง ผมไม่มา 30 ปีเลยครับ เบอร์อะไรครับ เบอร์ นี่ครับ บรรยากาศริมคลองนะครับ นี่เป็นอมตะตรงนี้เลยนะ ปลากิมจะอู้เม็ด อันนี้บรรยากาศร้านค้านะครับ อันนี้บรรยากาศข้างทางนะครับ ข้างชายคลอง ริมชายคลองทะเลนะครับ ยังมีปลาขาย ที่ในหอยเสียบกันไปเนาะ ตรงไปทำกันเลย บำรุงไตดีจัง <laughs> แมงดาก็ยัง เปรี้ยวก็มี ปูดำก็ยัง จากลูกหลักๆ กันเลย มันกินตอนนี้กินได้เลยนะครับ นี่ครับ ริมคลองปากนังเป็นอมตะตรงนี้พี่น้องเออ ผมตั้งแต่สมัยผมอยู่ที่นี่เด็กๆ นะครับ อยู่บ้านนี้อยู่มัน แต่นี่ผม 30 40 ปี แต่ผมนานๆ เลยข้ามมาสักทีหนึ่ง เนื้อบรรยากาศกันทะเลสวยจัง โน่ ที่นี่ก็ให้แมวขายปลาทะเลครับ น้องทะเลนะ เออ นี่ครับ ที่อื่นแมวกินปลา ที่นี่แมวขายปลาพี่น้องเออ เออ ทะเลนะครับ นี่ครับ ทะเลนะครับ นี่บรรยากาศริมคลอง นี่ครับ ร้านค้าตรงนี้มีมาเมื่อโบราณโบราณ ร้านจากอู้เร็วครับ เอาไปเลยนะครับ นี่ขาย ปลาสดๆ ปูดำ เออ อันนี้มันปูกับมันปู น่ากินไปตรงนี้ ของชอบของหลายๆ คนนะครับ มันปู เออ นี่ปลาดุกรา ปลาเกลือ ตัวเลยปลาบอกที่นี่ตัวเท่ากันเลยครับ นี่บอกรานะครับ บอกรา บอกราโลเท่าไหร่อะไปนี่
บอกรามีโล 500 600 800
ครับ ตัวเท่าๆ ไปเลย
400 ก็มี
นี่นะครับ ตั้งแต่ไม่ได้มาปากนังแล้วไม่ได้กินของแบบนี้พี่น้องเออ ครับ นานๆ มาทีเดียวครับ นี่
ปลาปู
น่ากินดีครับ อันนี้ครับ ลูกปลาครับ เอาปลามาดู กินไหม
เอาเลยค่ะ ลูกปลาร้อยค่ะ
เนี่ย ลูกปลามันครับ เปรี้ยวก็ยัง
เนี่ยวันนี้ไม่มีนะครับ
วันนี้ผมพาท่านมาขี่เรือครับ ขี่เรือ ขี่เรือที่ปากนัง เออ แต่นี่เรือข้ามคลอง คลองปากนังกัน 30 ปี 40 ปี พี่น้องเออ ไม่ได้มานะครับ คิดถึงเรือนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศในเรือนี่ครับ ในเรือ เรือยังไม่ออกทีครับ เรือไม่ออกที เรือกำลังออก ก็ไปเลยบรรยากาศข้างหน้าก่อนนะครับ นี่บรรยากาศในคลองปากนัง คลองปากนัง เออ แม่น้ำปากนังครับ ไม่ใช่คลองเลย แม่น้ำนะ เท่าๆ แบบนี้นะ เออ นี่ว่าอะไรนี่ครับ อันนี้เป็นตั๋วค่าเรือนะครับ เรือ ผมมาสองคนเนี่ย ผมมาสองคน คนละ 1 บาท <laughs> ค่าเรือข้ามฟาก ข้ามเนี่ย ข้ามแม่น้ำปากนังนี่ครับ เรือกำลังออกเลยครับ ออกเลยครับ ออกเลยครับ เดี๋ยวว่า นี่เรือออกเลยครับ เรือออกเลยพี่น้องเออ นี่ครับ กว้างแต่เนี่ย คลองมันก็กว้าง แม่น้ำมันก็กว้างอยู่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศ นี่คนขับ คนขับ ครับ มันจะมีสองลำนะครับ มันจะมีสองลำ เพราะว่าลำนี้ข้ามไปฝั่งโน้น ไอ้ลำที่อยู่ฝั่งโน้นมันก็มาฝั่งนี้ นั่นครับ ครับ ครับ นี่ครับ แม่น้ำบ้านผมนะครับ แม่น้ำที่ปากพนัง เณรอ๊อดก็มาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่กันหลายปีครับ ก่อนที่เข้าไปอยู่กรุงเทพฯ ครับ อันนู้นอีกลำหนึ่งครับ อีกลำที่ว่ากำลังข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่เรือลำนี้กำลังเข้าท่าครับ เข้าไปเทียบท่าอีกฝั่ง ฝั่งตก นี่ผมมาจากฝั่งออก แล้วก็มาฝั่งตกนะครับ นี่ครับ ดูอีกลำ ดูไปจากฝั่งตก ไปหาฝั่งออกครับ เข้าท่าแล้วครับ เทียบท่าแล้ว เทียบท่า